เดินครับเดิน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 เคลื่อนเคลื่อนครับเคลื่อน ขยับครับขยับ
เอาตันลี่อยู่ใส่นอ ขึ้นมาตั้งพี่แล้วครับเด้อว่าพอว่าบังไฟทัน บ่สามารถว่าสิออกเวลาได้ครับคือตัดหายไป ครับ
เบิ่งเฮิงเลยบ่เบิ่งก็เห็นนะเบิ่งเฮิงนี่บ่เบิ่งก็เห็นงอนงอนเงียนเงียนเออบายเรียนได้บ่ คนเจ้ากับแม่สีงองอคนเจ้ากับแม่สีงองอขอบายได้บ่นอคนคนงามขอบายได้บ่นอคน้คนงาม
เอ ยจะเป็นเราฟอดงาม เออเจ้าของบังไฟตีเล็กนะครับเออ
สองทางหน้าต่างบ้านนั้นนะสองทางหน้าต่างบ้านนั้น
บนฐานคือบังไฟเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สองทางหน้าต่างบ้านนั้นทางขึ้นสวรรค์นี่จะร้อนร้อนอาจับมาเป็นคู่นอนร่วมมุงร่วมหอนใส่ก่อนนะเธอนี่เธอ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 
เออ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เอาฮันนี่ฟังเสียงคืนคืนคืนแล้วคืนคืนกองคืนก่อนแล้วเสียงกองบ้านป่าจันเรามาคือคืนกะเรื่องเลื่อนบนดีให้
ครับ
น้องพี่น้อยนุ่งผู้สาวมีสองเย้าเกลาไปแล้วบันเล่งเก่งเด็กกันถึงเทียบเที
สำหรับ บนฐานตัวนี้ขึ้นไปแล้วจะเป็นเป็นของดาวสะเทือนนะครับเด้อขึ้นเด้อ
ยมตีเทียมแล้วมาเทียมมาตอนมา
ให้ท่านมีความพร้อมเตรียมขึ้นก่อน
มาตอบอละซ้อนเสียงโห่สาวเอ้ยผู้โบ
เพราะว่าเพิ่นล่างไว้โดนแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นสิมา
ผู้โบละโห่ห้องส่งเสียงผมเพียงเสียงกองมาเลงเออ
เอาคิวขึ้นก่อน หลังจากจุดบางนี้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ผมเพียงเสียงกองมาเลงสนุกขึ้นเพลงเข้ากับเสียงพิน ยกเราบักสองสาวมาลินเด้อเริ่มเราบักสองสาวมาลินเมาแล้วก็นิ่งจังหวะกลองยาว สาวหรือเถ่า หรือเถ่าเราเมียเขามามวนมามวนมามวนขบวนแห่ฟอดโยหย่อนมวนห้ลาย
เอ้ยโอ ยอาจารย์ถาวรพ่อตาเฮา
ลวดลายลีลาท่าทีบนประเพณีอีสานบ้านเรา
เสียงดีเสียเหลือเกินเนาะครับพี่น้อง
กลับสู่ภูมิลำเนากลับสู่ภูมิลำเนาทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเข้ากับเสียงกลอง
มวนเด้อพี่น้องเด้
มองไปหน้ามองไปหน้าเราไปละหนาฟ้อนใจ
อ หลังจากบ่พ่อมาสามปีสี่ปีบุญบั้งไฟนะครับเนาะ
ฟ้อนใจ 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 อยากไปอยู่ได้ละเป็นไก่ไก่
เออ เอา
ไก่ไก่พ่อได้หมุนคิงเอาเสียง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 กันให้มันหยดจะได้หมดในความเศร้ามองสุขสันต์กันสมปองเชิญพี่น้องรวมขบวนเชิญชวนหาความสุขให้สนุกกันเถิดนาสุขสันต์แบบบรรณาเติมคุณค่าเติม
เอาเอา ครับบนฐาน
เออ แล้วให้คณะกรรมการเช็คความเรียบร้อยนะครับเบิ่ง ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับว่านพ่อใหญ่กำนันเป็นผู้ยัดต่อยอสายก่อนนะครับว่าจะเอาไว้หมองไหนนะครับ พี่น้องพร้อมไหมยังดูแลคนรอยยัง พร้อมแล้วพ่อ ครับแต่พร้อมแล้วพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เอาผมเสียวสัญญาณหน่อยนะครับท่านเด้อ
ของพ่อใหญ่กำนันของเฮานะครับพี่น้องตำบลจานเบิ่งน้ำกัน เออพ่อใหญ่กำนันพ่อยนะครับถ้าพร้อมแล้ว อย่านะจับไปเนี่ยจับไปเนี่ยจับงา จับไปเนี่ยกันลูกพ่อยมาน้ำ <laughs> จับไปเนี่ยเทพไปเนี่ยเมื่อหรือว่าอันพญานายกนะนะครับที่ว่าจากวันจันทร์เลยมีผู้นำ
เอาครับ เจ้าหน้าที่ฐานพร้อมนะครับ
ผู้คำผู้เติม
เอา เอาฟังสัญญาณนะครับเด้อ
ครับจะพร้อม
กรรมการ
ส่งสัญญาณเลยนะครับเด้อคณะกรรมการครับผม
พร้อม
พร้อมไหมยังพร้อมส่งมือนะครับ
กรรมการพร้อม
ถ้าพร้อมไป
สามสองหนึ่งไป
รอบนี้เป็นของผู้ใหญ่กันนั่นพ่อได้นะเบิกนะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยกันนะพ่อโอ้จับกันนะเบิกมันยังไงอะไรเนี่ย
ย ให้มาถึงดอกดาวเด้
จับไปเห็นแน่ผู้ใหญ่กันนะพ่อก็ผู้ใหญ่ไงจับไปเด้อเออโอ้ย
อ โอ้ย
คือขาหนาขาตาเนี่ยออกตัวคืองามเนี่ย
โอ
ได้ครับออก้ตัวอย่างงาม
ย
เบิ่งเบิ่งเอาหางในตัวนี้เด้อนะครับผุนลงลิบเลยบาทนี่เอา
ออกไปบักงาม
เอา ลงอันนี้เขารอบบ่รอบบาทเพิ่นว่า หลายอย่างแห้งลง
ใหญ่เป็นไง คนหนึ่งน้อยๆเรื่องคนเป็นสู้ยอดฐานเอ่อว่างให้ดีลูกเออระวังหางน้ำเบิ่งความพร้อมความเอียง
ว่างป่อหอขนวนสันดอกว่า อภิกายนี่ เอากับสิมาดอกว่า มันก็ดีอยู่ได้มือนี่ที่มันบ่มีแดด แต่ว่าคันมีแดดแล้วโอ้ยอีพอเอ้ย จักสิว่าเป็นจะไดแล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นจังบุญจังคุณเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าทินเจ้าฐานเฮา เออเพิ่นเฮ็ดให้ฝนตกลงมาเย็นชุ่มช่ำ นะอากาศ อ่าเป็นตะมวน เอาม้วนม้วนปูม้วน เออนั่งนั่งเอาเก้าอี้ให้ปูนั่งเนี่ย เอาเก้าอี้ให้ปูนั่ง นิมนต์ปูนิมนต์ เออนั่งลง จอจอเตรียมเตรียมจอ
ถูกต้องนะครับกรุณาออกมาจากฐานจุดนะครับเพราะบั้งไฟบั้งนี้ นะครับเป็นบั้งไฟโบราณที่หล่อนะครับจุดหัวลวงกล แต่พอแต่แมวเคยเห็นนะครับพี่น้องย้ำมาไกลๆเลยเด้อนะครับบเสือเด้อ <laughs> นะครับเผย
ครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปพร้อมนะครับบนฐาน
นะครับเดียวพาว
อ้าว เอาธงสัญญาณให้ผมนะครับเด้อ
เคยพญาแถน เคยเป็นแชมป์มาจากสมัยนะครับ
ครับ
บั้งไฟจุดหัวลวงกล
แกเคย
นะครับคณะกรรมการฐาน
เอาบนฐานพร้อม
สั่งน้องๆออกมานะครับ
เอาออกมาครับคณะกรรมการออกมาไกลจังน้อยครับเอา ฟังสัญญาณของคณะกรรมการบอกจุดนะครับเด้อเอาฐานพร้อมคนพร้อม สามสองหนึ่งไป
โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ยขึ้นน้ำของเราตัว
อ่าอีพอยเมย์เบิ่งมาเด้อ
ล่ะไปคอยได้แทน โมเมนเราสิเอารางวัลอีกอยู่บ่
เออ อีพอยเมย์เบิ่งเอาเด้อบอบอบอไปดอกตัวเมย์เบิ่งเอาเด้อ
ครับ เห็นบ่ รับรับรับได้
ครับหลบหลบนี่เด้อนะครับลูกหลานอย่าพอดนะครับ พอบอกไฟนาทีเดือนเดือนกำลังมาอยู่นะครับเอาถอยออกจากหน้าฐานก่อนนะครับถอยออกก่อนถอยก่อน
เอาเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้อง หลายหูหลายตาเอาเบิ่งซอย
บอกไฟลงตั้งพี่เลยครับเด้อ
โอ้ยบางพวนนะครับเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้องเด้อสี่นะ
นะครับจะข้าจะมวนเนี่ยบังไฟน้ำนะครับ ลงแล้วครับลงแล้ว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 สามตู้ ครับ
อ้าว
เองเติบ
เพิ่นมาทอดถวายสามสิบห้าบาทครับเออของอบตแรกเด้อครับเด้อเพิ่นมาเอาเงินมาซอย
ครับคณะ คณะกรรมการ ครับต่อไปเนี่ยคือ
กระป๋องแก้ว สามสิบห้าบาทครับ
พระแดงซิตี้พร้อมขึ้นฐานนะครับ
ประเพณีตำบลจานนะครับมาหลายหมู่บ้านศรัทธาท่านไหนนะครับที่บ่ท่านได้ออกอนุญาตนะครับให้มาแจ้งกองอำนวยการนำนะครับตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการทางอำเภอหรือว่าท่าน ผอใหญ่นะครับ ท่านบุญชอบพ่วง
ครับออกมาก่อนนะครับเด้อออกมาก่อนนะครับออกมาก่อนนะครับอย่าไปใกล้ เออเอออย่าไปใกล้นะพี่น้องออกมาเนี่ยครับขอความร่วมมือนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง นะครับอันนี้มันเป็น โบเมนเลยชี้พนาบุญก็เห็นชี้ทำบุญมันไปเลยมันแตกใส่เลยบังไฟนี่มันแตกนะ เออกรรมการพร้อมยังครับถ้าพร้อมชูมือนะครับ พร้อมหนึ่ง สอง สามไป ครับเป็นบังไฟกับพี่น้องบ้านผาแนงครับบ้านนี้ เออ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 เขาจับดูเขาจับดูนะ เออครับไปเลยนะครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อเออมาตามเวลา
ครับ
เออพระแนงครับไป
เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเด้อว่าสิลงทางใด
เออเบิ่งแย่งเอา
รู้สึกว่าขึ้นสูงเสียเหลือเกินครับ ครับท่านเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้องเด้อ เอาสี่มือนี่ครับสี่มือนี่ถ้าพระเอก
เออจับสบายไปนะครับ
ครับ
จากไหนก็สร้าง อีปุยตาเฮาเบิ่งแย่งบ่อยมาหอดบ้านหอดเมืองเออให้ลงซ้ำหวยนะครับต้นสิขึ้นฐานต่อไปมาแจงนะครับเด้อมาแจงแน่ครับ
เอาสี่มือไว้เด้อก็พามาให้คณะกรรมการเพิ่นรู้นำ
เออมาแจงแน่ครับมาแจงแน่
ครับ
นะครับบังที่จะขึ้นสู่ฐานนะครับมาแจงกันนะ
หมด เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เอารถ
ได้ที่สอง <laughs> อดเอาได้สนิทเอาละนะครับคณะกรรมการเช็คให้เรียบร้อยนะครับให้ไปงามๆคือเก่านะครับอย่าให้ไปตัวที่ตัวเดนมัดหางให้แน่นนะครับ อย่าไปห้องข้อใส่ข้อเนี่ยแน่นๆ อันไหนสิขึ้นอันไหนสิงาม ปลอดภัยนะครับบังต่อไปที่ล่อจอขึ้นฐานนะครับมาแจ้งเลยนะครับสิเดฮูว่าคนแขวงเป็นของไผ่นะครับเนาะ
ครับ ท่าน สบตลี่ครับ เอาท่านลี่อยู่ไสเนาะ ขึ้นมาตั้งพี่แล้วครับเพื่อว่าพอว่าบังไฟท่าน บ่สามารถว่าสิออกเวลาได้ครับคือตัดหายไป ครับ
เบิ่งเฮิงไม่บ่เบิ่งก็เห็นนะเบิ่งเฮิงนี่บ่เบิ่งก็เห็นงอนงอนแงนแงนเออบายเรียนได้บ่ คนเจ้าก็เป็นสีงองอคนเจ้าก็เป็นสีงองอขอบายได้บ่นอคนคนงามขอบายได้บ่นอคนคนงาม
เอ้ยจะเป็นเราปอดงาม เออเจ้าของบังไฟตีเล็กนะครับเออ
สองทางหน้าต่างบ้านนั้นนะสองทางหน้าต่างบ้านนั้น
บนฐานคือบังไฟเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สองทางหน้าต่างบ้านนั้นทางขึ้นสวรรค์นี่จะร้อนร้อนไปจับมาเป็นคู่นอนร่วมมุ้งร่วมหอนใส่ก่อนนะเธอไอ้เธอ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 
เออ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เอาฮันนี่ฟังเสียงคืนคืนคืนแล้วคืนคืนกองคืนก่อนแล้วเสียงกองบ้านป่าจันเรามาคือคืนกะเรื่องเลื่อนบนดีให้
ครับ
น้องพี่น้อยนุ่งผู้สาวมีของเย้าเกลาแม่ละบันเล่งเก่งเด็กกันเต็มเทียบเที
สำหรับ บนฐานตัวนี้ขึ้นไปแล้วจะเป็นเป็นของดาวสะเทือนนะครับเด้อขึ้นเด้อ
ยมตีเยี่ยมละมาเต็มมาตอนมา
ท่านมีความพร้อมเตรียมขึ้นก่อน
มาตอบอละซ้อนเสียงหูสาวเอ้ยผู้โบ
เพราะว่าเพิ่นล่างไว้โดนแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นมา
ผู้โบละห้องห้องส่งเสียงผมเพียงเสียงกองมาเลงเออ
เอาคิวขึ้นก่อน หลังจากจุดบางนี้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ผมเพียงเสียงกองมาเลงสนุกขึ้นเพลงเข้ากับเสียงพิน ยกเราบอกสองสาวมาลินเริ่มเริ่มเราบอกสองสาวมาลินเมาแล้วคนดินจังหวะกลองยาว สาวหรือเถ่า หรือเถ่าเราเมียเขามามวนมามวนมามวนขบวนแค่ฝนอยู่หย่อนมวนห้ลาย
เอ้ยโอ ยอาจารย์ถาวรพ่อต้นท่าเฮา
ลวดลายลีลาท่าทีบุญประเพณีอีสานบ้านเรา
เสียงดีเสียเหลือเกินเนาะครับพี่น้อง
กลับสู่ภูมิลำเนากลับสู่ภูมิลำเนาทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเข้ากับเสียงกลอง
มวนเด้อพี่น้องเด้
มองไปหน้ามองไปหน้าเราไปละหนาฟ้อนใจ
อ หลังจากพ่อพ่อมาสามปีสี่ปีบุญของไฟนะครับเนาะ
ฟ้อนใจ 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 อยากไปอยู่ได้ละเป็นไก่ไก่
เออ เอา
ไก่ไก่พ่อได้หมุนคิงเอาเสียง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 กันให้มันหยดจะได้หมดในความเศร้ามองสุขสันต์กันสมปองเชิญพี่น้องรวมขบวนเชิญชวนหาความสุขให้สนุกกันเถิดนาสุขสันต์แบบบรรณาเติมคุณค่าเติม
มวน
เนี่ยฐานบอกกันนั่นคันเหลียวเนียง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 เอ้ยคันเหลียวเนียงเสียงพินนำนำคันเหลียวเนียงเสียงพินนำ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 ผู้ไหลหาลำผู้เดียวจอยโอ้ยจิกกะลาน้องขอนเนอ
อ่อนซ่อนเนาะครับเนาะอาจารย์ถาวร ครับคือ
วัฒนธรรมของเพิ่นเลยว่า
เจ้าฐานบอกแม่นางธรณีน้อยธรณีใหญ่ ของไฟผู้ขาขึ้นสูงสูง ลงซาซา เอาทำมีความพร้อมบอกว่าครับ
ครับขอควบคุมคณะกรรมการนะครับเบิ่งแย่งน้ำนะครับคณะกรรมการไล่ออกมาจากฐานให้เบิด นะครับเพื่อความ
ธงโบกสะบัด
เพื่อความปลอดภัยนะครับไล่มาก่อนนะครับไล่มาก่อนนะครับ
ครับออกมาออกมา
ถ้าหากว่าคณะกรรมการพอจะออกมาเบิ่งแย่ง
ขึ้นสูงเอาลงตมคือเก่านะทั้ง
เออผม
ครับ
นั้นเนาะ
สิบปล่อยบังไฟนะครับ
ถ้าบ่มีความพร้อมสิบ่ปล่อยอย่างไฟนะครับเด้อให้ออกมาครับเอาความปลอดภัยเฮา
เออเบิ่งก่อนนะครับเด้อออกมาครับ ขอความร่วมมือกับพี่กระรองน้ำ ครับตอนนี้อยู่บนฐานจุดนะครับ
ครับ เอาบนฐาน
เป็นของสตรีเบิกฟ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วครับเนาะพอบามีความพร้อม
อย่าเฝ้าครับออกมาก่อนครับอย่าเฝ้า
บังไฟพร้อม
อย่าเฝ้าครับ
คนพร้อม
ออกมาก่อนครับออกมาก่อนครับอย่าเฝ้าครับ อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้าครับแรงมากครับออกมาครับ ขอความร่วมมือครับออกมาให้เบิร์ดครับออกมาให้เบิร์ดครับ
ครับออกมาครับถอยออกถอยออกมาถอยออกมาครับถอยออกมา
ถ้าผมผมปล่อยของไฟนะครับ
บอกกันง่ายมันจะได้เบิ้งไว้ครับ
ออกมาครับออกมา
เออเออออกมาออกมา
ออกมาเนี่ยครับออกมาเนี่ย
เอาบนฐาน
ถือว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
จะสั่ง
เอาธงแดงลงธงเขียวขึ้นสามสองหนึ่งไป ไปแล้วครับไปแล้ว
เมื่อสวยงาม้
โอ ยโอ้ย
โอ้ อีพอเอ้ยพวงมาเด้อพอเด้อ้
มาอย่างน้อยพอเอ ยมาอย่างทั้งที
ไอพอพวงลงมาเด้อพอเด้อพวงลงมาเด้อพอเด้อ
โอ้ ยเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อ
ไอพอไม่เอาพวงลงมาเนี่ยเออ
ไป เอาปัดปัดออกไปไกลๆเด้อพอเด้
ไอพอพวงลงมาไอพอลงมาเด้อพอ
อ เออเอาปัดออกไปแล้วครับ
เอาลงมาเด้อพอลงมาเนี่ย เอาลงมาเด้อพอลงมาเด้อพอ
ปัดออกไป อ่าปัดไปครับปัด
เอาลงมาเด้อพอเด้อเอออย่าหอดปากหำเฮือนเอา
ครับเอ้ย
นะครับพี่น้องเบิ้งแย่งช่วยกันนะครับ
ตึ้ง
ครับผลงานที่ไปบังหันเป็นของสตรีเบิกฟ้า
อ่าโอเคครับ อ่า
แน่ลงบนใส่น้ำหันลง
สุดสุดยอดแล้วไอ้ตัวสตรีเบิกฟ้าเนาะ
ครับสตีฟ้
โอ ยไฟขึ้นงาม
เนี่ยเอาใส่พร้อมยังครับผม
ปลอดภัยดีนะครับ
ชูมือหน่อยอ่ะจุดขนวนเลยจุดขนวนตัวมีสามตัวนะครับจุดขนวนก่อนจุดขนวนก่อนครับผม
สามสองหนึ่งไป
ครับเบิ้งเอาที่จุดหัวเราก่อนครับเป็นบังไฟแต่พอแต่เมเฮา
ครับเบิ่งเป็นจังไหนเนาะ คือปุด
ดาวสะเทือนนะครับลาพีละน้อง
ปุดบาทเดียวผลเม็ดซีรีมีมีควันบ่ครับเบิ่งน้ำเด้อ
ไปคือว่าไปพี่น้องเบิ้งเอาครับ
ครับรู้สึกว่า
เคยเป็นแชมป์มาสองสมัย
มันอยากซาแน่ละครับเป็นจำนวน
นานเออ บอขนวนขันของบ่
มันสิคอยใหม่ไปแล้วครับ เออเบิ่งเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อมีควันบ่ผู้อยู่ใกล้ฐาน
คือเบอร์ควรครับแต่เบิ้ง เบิ้งซาซาเบิ้งก้นโดนนะครับอันนี้คือ เป็นของอีพอยเมลีครับจุดโบราณบูชาอีพอยเมเฮานะครับบูชาอีปูตาเฮาเอ่ออีพอปูตาเฮากับเมเท่านี้เฮาเบิ้งแย่งกันเด้อ
ครับเบิ่งโดนๆครับเพราะว่า
นะครับเบิ้งเอาอีกหน่อยกับควรนะครับบริช็อต
หัวมันก็ใหม่ของมันอยู่ครับมันสิคอยไปคอยมาของเพิ่นดอก
นะครับจุดขนวนเออจุดขนวนให้พ่อแม่น้องเบิ้งเฮาแบบ
อันเจ้าฉบับบังไฟบังนี่นะเวลาเราเลยกินเหล้าเนี่ยเราหายหายเด้ เสือ
เราเป็นหยังจังไห้
ยักเป็นหยังจะคอยหายเอากระเดียกระดอ
โอ้ย บ่มันเล่าขึ้นฮอดบ้านเก่าแล้วบ่
เดี๋ยวสิว่าให้เราจะควบกันเด้อ โอ้ยบังไฟพอใหญ่จอเอ๋ยขึ้นไปแล้วอย่าไปตกใส่เราเด้อหัวเจ้าสิถือคอน อย่าไปตกใส่ดอนเด้อหัวเจ้าสิถือไม่
เออ
ให้
พี่แล้ว ไอ้อีพลุงสง่าเฮานั่งตัด
ให้หลาย น้ำตาไปใส่จะนวดมันเลย
พ่อ
ตอนนี้ชนวนถีบนะครับชนวนถีบออกแต่ว่าบอ
บ่ใหม่บ่ จะนวดเปียก
ด่าแต่มัน
บ่เข้าบัง
หัวเราสั่งนำดา หัวบักขี้ยาขี้เหล้า
พี่น้อง หลังจากโนนสมบูรณ์ไปแล้วก็จะเป็นของบ้านอะไรหมู่สิบห้า หมู่หกรวมกันทำบุญบั้งไฟประเพณีมาซอยบ้านผักบุ้งเฮาเออขอบคุณขอบคุณพี่น้องทางบ้านอะไรเนาะครับเด้อที่สนับสนุนทางบุญ
พะเนียงมาครับ
ครับ
ของพะเนียงมา
อะไรติดตามอะไรครับเพราะว่าได้ประกาศไปตามนี้แล้วครับ
อะไรวะ ครับได้ขึ้นขอบกันเลย เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลยคณะกรรมการครับเอา
เออเพิ่นบ่ออกลูกง่ายดอกเพิ่นว่าบังไฟพร้อม
พร้อมแล้วโอเค
อ้าวโอเคครับ
กราบลาเมธรณี
เอาฟังสัญญาณ อันอีพอกับยาเฝ้าเอาเลยที่ผมสิปล่อยบังไฟ เออเอาพร้อมนะครับฐานพร้อมบังไฟพร้อมคนพร้อม สาม สองหนึ่งไป เฮ้ยเอา เป็นมันรักขึ้นเนาะ เอาเบิ่งเลยครับเด้อ สถิติเพิ่นบ่เคยพลาดเลยครับ บ่เคยเสียหายเลย
ครับ
ครับเอา
ดาวสะเทือนบ่เคยสู้
เออสุดยอดครับเอาโอเคครับ
แต่เคยพญาแถนสู้ครับที่เป็นครู
<laughs>
คู่แข่งนะครับเคยพญาแถน
ครับ เอาเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคุมเฮา
อ่าเออเบิ่งซอยกันเออสถิติเพิ่นสิได้ซ้ำใด
ครับพี่น้องเมืองเรานะ สวยงามครับลำตัวยังครบนะครับลำตัวยังครบเลยนะครับสวยงามมากนะครับนี่แหละคือ บั้งไฟประเภทนี้จะขึ้นงามแบบนี้เบิ่งแล้วงามสวยงามนะครับ
ครับโอ้ยสุดยอดเนาะสำหรับของดาวสะเทือนเพิ่นมา
ทีมงานของบ้านโนนสมบูรณ์นะครับเตรียมงานต่อเลยนะครับทีมงานโนนสมบูรณ์ครับ
ทอดถวายต้นเงิน สามศูนย์นะครับเด้อสามสิบบาทเพิ่นมีเงินหน่อยๆเพิ่นมาทอดถวายสามสิบบาทเออสำหรับสั่ง
ครับสำหรับคลิปนี้เป็นบั้งไฟของค่ายฟ้าสีทองครับพี่น้อง ตอนนี้ ได้ยืมคลิปเข้ามาครับพี่น้อง เพราะว่า ระหว่างที่บั้งไฟสิจุดนะครับบ่าวคอมได้ไปที่ระหว่างหน้าฮ้านหมอลำครับพี่น้อง ตอนนั้นยังม่วนอยู่เขาลากไปเนาะพี่น้อง เป็นเหตุบังเอิญครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็อาจสิบ่ชัดแน่จังได๋ก็ขออภัยพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมไปนำกันครับว่าสิขึ้นจังใดมาจังใดขึ้นงามขึ้นขี้ร้าย บั้งไฟของค่ายฟ้าสีทองพญาลีหางขอนนะครับ กะสุปีเพิ่นก็ขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าปีที่ผ่านมาสุครับ มาครับมาลุ้นนำกันเบิ่ง บั้งไฟบั้งนี้ มาครับ เป็นบั้งไฟโบราณนะครับบั้งไฟใส่รูป
ครับ
ฐานพร้อมบังไฟพร้อม คนพร้อม ฝ่ายทุกส่วนพร้อมเหมือนเนาะครับเนาะเอาธงแดงสะบัดธงเขียวขึ้น ให้บังไฟดันออกดีๆขึ้นสูงสูงลงซาซาได้เวลาละหลายเด้อท่านเด้อ สองหนึ่งไป
หน้าปูน้ำหับหา ก็สีแจ้งแม่แดงก็สีก้อยเป็นอ่อยเราโอ้ดอกเอาเสือ ของพี่ไอ้เขาที่นี่
ออกแล้วเจ้าฉบับมาเอง
ของพี่ไอ้เจ้าขึ้นไปเหลียงขึ้นไปเยี่ยมพญาแถนพุ่นจังแม่
เป็นคนว่าพี่อ้ายแล้ว
นี่เนาะ ขึ้นไปเรื่อย
สามเนาะ ครับบนฐานมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับเนาะ บังไฟพร้อมคนพร้อม อ่ะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาได้เวลาหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สามสองหนึ่งไป
ดัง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 
มาไหนเนาะครับ
ดัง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  อ้าวกรรมการมาเบิ่งครับ
เอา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 โบกมือบายว่าบ่อ้าวคณะกรรมการ
อาการเบิ่งนะครับ
พร้อมไหมครับ เออเอาพร้อม ธงแดงลงธงเขียวขึ้นโบกสะบัด ขอให้ทีมงาน บังไฟ มาจุดถวายของท่านปอพเยื่องหมู่ สาม มาจุดถวายมือนี้ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ได้เวลาหลายๆสามสองหนึ่งไป โอ้ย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 คือห่าวคือเฝ้าไปใส่น้อ โอ้ยท่านพ่อผู้ใหญ่เอ้ย เจ้าเฝ้าไปใส่น้อ
โอ้ยเจ้าจะแม่นเจ้าสู้เนาะ
คือเฝ้าแห้งเท่เนาะ โอ้ย หนีเมียบ่ท่านพ่อผู้ใหญ่นี่ญาติเมียด่า อ้าวขึ้นไปครับขึ้นงามๆเออลงมางาม้
โอ ย
ได้เวลาหลายๆนะครับท่านเด้อ
ให้เจ้าลงไปกำหนองหน้าท่ามบนน้ำซุ่มบุญเด้อบอนเป็นโนนจุ่มกลุ่มเอามืองุมผมบ่ลง น้องนั้นอยู่ส่งส่งฝากทงมาเหลียวแต่ว่าหนทางเที่ยวกะหกป่านหน้าเหือบ่มีเสือบ่มีแขมีปลาซิวหัวแปะโตแล่โตหนึ่ง ละม้วนปลาข้าวปลาเปืองปลาคอโดคอกังสิมายังเถือละยาม
เรียบร้อยลงแล้วครับผม บังสุดท้ายของมือครับผม
น้องนั่นแนมเบื้องน้ำสีน้องคุณเป็นตุ่มคำ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามภาพเลยพี่น้อง บ่าวคอมกำลังถ่ายคลิปดีนะครับถือกลากลงขี้ตมนะครับพี่น้อง สภาพมันนั้นเบิ่งบ่ได้เลยครับพี่น้อง ครับ คลิปเฮากะสิสุดอยู่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ กะสิมองออกหลอกแบบคือในคลิปเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวคอมกะสิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ